สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับทิวอธิวัฒน์ครับวันนี้รับหน้าที่ฮะมาหาความสำราญกันให้กับหนุ่มๆครับที่รักในความเร็วครับตอนนี้ฮะผมอยู่ที่สนามบุรีรัมย์ International Circuit นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่เองพามานี่ฮะติดขอบสนามเลยฮะแบบใกล้ชิดมากๆเลยกับการแข่งขันรถความเร็วระดับโลกครับอย่าง GT Asia Series 2016 นะครับซึ่งมีทีมของ Singha ถึง 3 ทีมครับมาร่วมแข่งขันในวันนี้ด้วย นอกจากบรรยากาศที่ exclusive มากๆที่พามาติดขอบสนามแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาไปพูดคุยฮะกับทีมเชียร์ TP12 ครับซึ่งเป็นทีมเชียร์ของทีมคนไทยของเรานี่เอง ซึ่งมันจะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
จิรนันท์จิรปัญญานนท์ครับ
ขอเรียกสั้นๆว่าพี่นันแล้วกันโอ้โห
ครับผมเรียกนันครับ
วันนี้ครับพี่นันมาชมการแข่งขันเวทีเรียกว่าเป็นระดับโลกเลย
โอ้สนามระดับโลกนี่มันมากฮะ
มันมาก
ใช่
แล้วมันจัดขึ้นที่ประเทศไทยด้วยนะ
ใช่ ที่สำคัญก็คือนอกจากจัดที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยเป็นสนามระดับโลกแล้ว
มีคนไทยแข่งด้วย
ใช่ อันเนี้ยภูมิใจมาก เชียร์มา 3 ปีละ รวมกันจริง ๆ ก็ประมาณสัก 2 ปี
2 ปีงั้นก็แสดงว่าก็มีประสบการณ์พอสมควร
มีประสบการณ์การเชียร์อย่างหนักแน่นและดุดัน ถ้าเกิดชอบก็ช่วยๆกันเชียร์แล้วมาร่วมทีมกันได้กองเชียร์ที่นี่พร้อมต้อนรับเสมอครับ
ละครับยังไงก็รอลุ้นนะฮะ TP12 ด้วยใครที่ในอนาคตอาจจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่นัน
ครับผม
เชิญเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปดูผลงานในสนามกัน
ครับรอติดตามครับ
โอเค ไปเลยฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับตัวแทนทีมของคนไทยที่ลงแข่งขันในรายการนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่านะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ชื่อพี่อะไรครับ
เต๋อครับ
พี่เต๋อ
ครับผม
พี่เต๋อเป็นกองเชียร์ของทีมอะไรครับ
TP12 Racing Team ครับ
โอ้โหทีม
ชัดเจน
ชัดเจนเลยดูจากชุด
ใช่ครับนี่ครับ
นี่ อันนี้คือโลโก้ทีมด้วยนี่
ใช่ครับ
TP12
Racing Team
เอาละครับพูดถึงเรื่องของกองเชียร์เนี่ยเชียร์มานานหรือยัง
ผมเชียร์มา2 ปีครับใน TP2 Racing Team 2 ปี2 ปีครับ
2 ปี ทำไมถึงชื่นชอบสำหรับทีมนี้มันต้องมีอะไรที่ประทับใจถึงดึงเราเข้ามาอยู่ในทีมนี้
โดยหลักๆผมชอบคุณต๊อดอยู่แล้ว
พี่เต๋อครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยแล้วกันแล้วก็ใครที่อยากจะไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับ TP12 ครับฝาก
ครับก็ฝากเชียร์ทีม TP12 Racing Team นะครับ มีแฟนเพจครับ Facebook TP12 Racing Team ครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามครับและก็ร่วมกิจกรรมกับเราเรามีของแจกให้ติดตามตลอดครับผม
นี่อยากจะบอกว่ากลุ่มนี้นะฮะหน้าตาดีกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ครับยังไงก็เป็นกำลังใจเชียร์ให้กับทีม TP12 นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับคราวนี้ครับผมพาคุณผู้ชมครับมารู้จักกับนักแข่งในทีมของเราบ้างแล้วตอนนี้ผมอยู่กับคุณจาวรวุฒิครับสวัสดีครับถ้าพูดถึงรายการ GT Asia Series มาจัดขึ้นที่บ้านเราครับมีความแตกต่างอะไรกับเรียกว่าการแข่งขันในรูปแบบต่างๆมากที่คุณจ้าเคยผ่านมา
คือจริงๆแล้ว รายการ GT Asia มันเป็นรายการระดับ international
ครับ
โดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักดีมากขึ้น
ครับ
นะครับ ก็จะมีรถ GT3 นะครับซึ่งเป็นรถที่ทำมาเพื่อแข่งโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีหลายแบรนด์มากนะครับมีทั้ง
อืม ครับ
Ferrari Porsche Lamborghini Bentley Aston Martin นะครับหลายยี่ห้อเลยทีเดียว
ครับ
แล้วก็นักแข่งที่ขับในรายการก็จะมีนักแข่งระดับอินเตอร์นะครับ
ครับ
หลายชาติ
ครับผม
นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ คนไทยซึ่งรักในมอเตอร์สปอร์ตนะครับเพราะว่าก็จะได้เห็นภาพกว้างมากขึ้นว่า
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักแข่งไทยเนี่ย
ครับ
ได้เข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทในการแข่งขันในรายการระดับ international นะครับอย่าง GT Asia ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับ ประเทศด้วย
นะผมว่าคุณผู้ชมต้องติดตามคุณจ๊ะวรวุฒิด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากครับ โอ้โห สนุกมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาติดขอบสนามเลยกับการแข่งขันความเร็วระดับโลกแบบนี้กับ GT Asia Series 2016 นะครับแหมฟินมากๆเลยครั้งนี้นะฮะเก็บภาพบรรยากาศแบบ Exclusive เป็นไงฮะคนปกติเนี่ยไม่ได้ไปนะต้องเป็นนี่เลย Singha เจ้าสำราญเท่านั้น แล้ววันนี้นะฮะต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ฮิมและพี่กวางด้วยนะฮะพี่ได้มานะครับไม่ได้มาแบบนี้ก็โอเคไม่เป็นไรโอกาสหน้านะแต่โอกาสหน้าเรียกใช้น้องใหม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้หมดหน้าที่ส่งความสำราญแล้วขอไปสำราญกันต่อส่วนตัวก่อนนะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
อยากจะให้คุณนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมของไทยของเรานะฮะโดยเฉพาะทีม Singha ของเราครับที่จะเดินทางไปแข่งกันที่สนามที่ 4 นะฮะวันที่ 15 ถึง 17 ครับที่สนามฟูจิสปีดเวย์ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับต้องบอกว่าสนามนี้ครับเป็นสนามที่มันที่สุดในโลกอีกหนึ่งสนามนะครับแล้วก็มีความนะครับผมที่นะฮะใช้ความเร็วนะครับแล้วก็มีโค้งที่น่าสนใจหลากหลายโค้งเลยเราจะไม่พลาดนะครับที่จะเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับพวกเราต้องขอขอบคุณครับ Little Zoo Cafe แห่งนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เดทนะครับน่ารักน่ารักพาสาวๆมาเดทโดยเฉพาะสาวๆที่รักสัตว์รับรองครับถ้าเกิดคุณพาเข้ามาร้านนี้ติดใจแน่ๆนะครับต้องขอขอบคุณ Singha คอร์ปอเรชั่นนะครับถ้าใจบอกว่าใช่แล้วจะรออะไรด้วยนะฮะก็วันนี้ครับหมดหน้าที่ของพวกเราแล้วนะครับกลับติดตามได้ใหม่กับรายการ Singha เจ้าสำราญวันนี้หิมลามแล้วครับสวัสดีครับ อ้าว ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแค่อาหารแมว กินก็ได้
สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น